สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ12 ราศีนะคะ ในสถานการณ์ความรักคาดการณ์ปี 2564 นะคะ เรามาดูแนวโน้มความรักในปีหน้าเนี่ยนะจะเป็นอย่างไรของ 12 ราศี นะคะ ทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้ว คนที่กำลังคบกันอยู่เนี่ยนะคบกันมานานแค่ไหนเราไปดู นะปีหน้าจะเป็นอย่างไร แล้วก็คนที่เป็นโสดดูซิจะมีความรักเข้ามาบ้างไหมในปีหน้าเนี่ย นะคะ การทำนายเนี่ยเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูเป็นการทำนายโดยรวมๆไม่ได้ระบุ บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีเมษ สำหรับมาอยู่799ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16 เมษายนถึง15 พฤษภาคมนะคะ ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน นะคะแต่เกิดอยู่ในช่วงของเดือน เมษายนคุณสามารถยึดชาวราศีเมษดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายโดยการอ่านไพ่ไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดมาคำนวณซึ่งคนที่เข้ามาดูเนี่ยมันก็ นะคะ มากมายนะเพราะฉะนั้นเลยเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะหรือบางท่านกำลังเผชิญอยู่หรือเป็นเรื่องของอนาคต ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างน้อยนะคะ สิ่งที่ดีก็ทำให้เรามีความสุขนะคะสิ่งที่มันเป็นปัญหา ก็ให้เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ โดยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปให้มันไปตั้งแต่ปีนี้เนี่ยนะคะ แผ่เมตตาให้กับมันไปแล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองจะได้มีความสุขในปีหน้าที่จะมาถึงนี้ในเรื่องของความรัก ถ้าบางท่านเชื่อเรื่องการแก้กรรมเรื่องความรัก มาอยู่799ก็ทำให้กับท่านแล้วนะคะการแก้กรรมด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ แล้วแต่บุคคลนะคะแล้วแต่ความเชื่ออีกอะ ทำแล้วเรามีความรู้สึกสบายใจ ทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าโล่งอย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้วนะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะแต่ก็ขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆ นะคะสำหรับคนที่ได้ลงมือทำ มันดีสำหรับตัวเองนะคะไม่มีใครได้นอกจากตัวเรา บุญกุศลต่างๆก็เหมือนกัน นะคะเราอุทิศส่วนกุศลไปทำบุญทานศีลภาวนาไป แล้วเราก็จะมีความสุข ในเมื่อเรามีความสุขทุกอย่างก็จะดีขึ้น สำคัญที่สุดนะเวลามีปัญหา ก็ขอให้มีสติตั้งมั่นให้ดีๆคิดก่อนที่จะลงมือทำอะไรอย่าตัดสินใจหุนหันพลันแล่นนะคะทำไมถึงอารัมภบทเยอะเหลือเกินของชาวเมษเนี่ยนะบางท่านก็ไม่ชอบให้พูดเยอะๆบางท่านก็อยากให้พูด นะคะแต่ถ้าเอาแต่เนื้อๆเนี่ยบางท่านที่บอกเอาแต่เนื้อๆน้ำไม่เอา <laughs> ไม่ต้องคุยกันเลยแล้วไงนะคะก็คุยกันบ้างนะเป็นการพูดนะ ในการพูดเล่าสู่กันฟังอะไรที่มันควรจะ ทำนะคะหรืออะไรที่มันไม่ควรนะคะโดยเฉพาะชาวเมษเป็นธาตุไฟนะคะต้องใจเย็นๆนะคะในเรื่อง ของความรักในปีหน้านี่นะ นะ ถึงพูดเนี่ยเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องเคร่งเครียดอยู่เหมือนกันต้องเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงบอกให้ต้องทานศีลภาวนาเนี่ยนะทำให้เยอะหน่อยแต่จริงๆแล้วชาวเมษเป็นคนที่มีจิตใจชอบทำบุญแสวงหา ชอบไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะคะ เลยทำให้คนรักเนี่ยคือไปบ่อยๆเขาก็รู้สึกว่า นะมันไม่ค่อยจะ มีเวลาให้กับเราในบางท่านอาจจะมีคู่รักที่ชอบปฏิบัติธรรมหรือตัวเองชอบปฏิบัติธรรม นะคะ สำหรับชาวเมษในบางคู่ นะ หรือมันเป็นเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณไม่คาดคิดในเรื่องของความรัก นะคะ สถานการณ์มีทั้งในทางที่ดีและก็ในทางที่ ตรงกันข้าม นะคะ เพราะนั้นนะชาวเมษนะ ขอให้มีสตินะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังประคับประคองยังรักษาน้ำใจกันอยู่ นะคะ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับการที่จะจัดการอะไรบางอย่างบางท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง บางท่านถึงขั้นออกบวชหรือปฏิบัติธรรมเนี่ยสถานการณ์ของคนรักออกบวชหรือปฏิบัติธรรมเนี่ยทำให้ความรักของชาวเมษเนี่ย นะคะ มีความรู้สึกว่ามัน ไม่รู้ยังรักกันอยู่ไหมอะไรประมาณนี้หรือต่างคนต่างอยู่ในการที่จะไปทำในสิ่งที่เขาชอบนะคะ คนรักก็ไม่ค่อยจะชอบในสิ่งที่เราชอบแต่บางท่านก็ไปด้วยกันดีเป็นอย่างกับปะดังโคเลยนะ ชอบไปด้วยกันนะคนรักไปทำบุญ นะคู่ครองก็ไปทำบุญแต่มันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้มีเรื่องความรักรักใคร่ๆเกิดขึ้นแต่มันเป็นความแบบทนุถนอมกันไปลักษณะของสายบุญด้วยกัน นะชาวเมษในปีหน้านี่นะคะ อันทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่วัยนะคะอยู่ที่ช่วงอายุของคนด้วยนะคะเพราะนั้นอย่า ถ้าเกิดใครไม่ชอบการทำนายก็ดูเป็นเพลิดเพลินไปนะคะอย่าซีเรียสกับการดู นะเดี๋ยวเราจะมาแยกให้อีกที ชาวเมษเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้คนมาเอาอกเอาใจนะคะเรื่องความรัก ชอบให้คนที่ต้องมา take care นะคะมาเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ นะเอาอกเอาใจหน่อยชาวเมษก็ดีแล้วนะทะเลาะกันเนี่ยมาง้อชาวเมษหน่อยเขาก็ยอม ใจแข็งได้ไม่นานหรอกชาวเมษไฟก็จริงแต่ก็ไฟเย็น <laughs> นะคะ โดยเฉพาะนะเดี๋ยวเราจะมาพูดสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะมีเรื่องราวที่ ออกงานที่มันแฮปปี้ด้วยกันอยู่นะคะยังครอบครองซึ่งกันและกันมีผลประโยชน์ร่วมกันเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะคะมีโอกาสที่จะเดินทางมาหาคนรักหรือคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปพบปะคนรักอยู่ นะ นะคะ แต่ชาวเมษที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยมุ่ง ก็คือจะไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักมากเท่าไหร่ ก็คือต่างคนต่างอยู่นะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่แล้วเนี่ยต่างคนก็ต่างเงียบไปเนี่ย ให้อิสระ แต่ถามว่ายังมีข้อผูกพันกันไหมก็ยังมี นะข้อผูกพันกันด้วยแบบคือยังลำบากในการที่จะต้องมา จัดการอะไรหลายๆอย่างร่วมกันอยู่ว่างั้นเถอะ นะคะ มันเหมือนกับยังมีวิบากกรรมร่วมกันอยู่นะคะ แต่ก็ยังครอบครองซึ่งกันและกันอยู่ ก็คือ เป็นในลักษณะที่แบบ มันไม่ได้หมายถึงเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องของการแบบมีเหตุมีผลมากขึ้นมากกว่าคนที่มีครอบครัวนี่นะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังเขาเรียกว่ายังทนุถนอมกันไป นะคือลุ่มๆดอนๆนะช่วงครึ่งปีแรกระมัดระวังการทะเลาะระมัดระวังในเรื่องของการพูดจากันไม่เข้าใจกัน กับการที่เดินทางไปไหนมาไหนบ่อยๆของชาวเมษก็ได้ นะคะ กับวิบากกรรมที่มันจะเข้ามาหรือความอดทนที่มีต่อกันและกันมานานที่มันยืดเยื้อนะ กับการรับผิดชอบนะคะ ในบางท่านก็คนรักอย่างที่บอกนะอาจจะออกบวชหรือออกปฏิบัติธรรมนะคะ นะมันเป็นอย่างนั้นมันเลยทำให้ใช้ชีวิตแบบ อิสระนะในบางคู่นะบางคู่ก็ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่นะแบบกับการที่แบบลำบากใจมาก นะจะเอายังไงกับเรื่อง ขึ้นลงขึ้นศาลเรื่องตกลงความเป็นอยู่จะอยู่หรือจะไปเนี่ยก็มีนะคะ ชาวเมษนะเนี่ยเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังลำบากใจอยู่ แต่ก็ยังแบบเวลามาพูดคุยกันหรือว่า มาพบปะกันเนี่ยก็ยังพูดจาในลักษณะที่ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นอยู่พยายามทนุถนอมกัน นะ ก็ยังตัดสินใจอยู่นะคะช่วงนี้ก็ยังระแวงกันอยู่โดยเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ยบางคู่นะอาจจะมีมือที่สามเข้ามา หรือเป็นในลักษณะที่แบบมีกฎเกณฑ์กับคนรักมากเกินไปตั้งกฎเกณฑ์ของคุณในกรณีที่ คนรักอาจจะเป็นคนที่ชอบ ที่จะเดินทางบ่อยๆหรือตัวคุณเองเดินทางบ่อยๆนะคะ บางทีทำให้เกิดความเครียดหรือความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ความระแวงซึ่งกันและกัน นะคะในบางท่านนะคะ บางท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยหรือมาช่วยในลักษณะที่ สร้างความเข้าอกเข้าใจให้กันและกัน แต่จริงๆแล้วนะถ้าจะมองไปนะชาวเมษนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหมายถึงคนที่มี ครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยนะก็ยังแบบนิ่งๆอ่ะแบบเกิดแบบรุ่มๆดอนๆไปอ่ะนะคะก็ยังครอบครองกันอยู่ นะถึงจะมีปัญหาหนักๆเข้ามา มันก็ยังไม่ไปไหน ก็ต้องพยายามลดทิฐิลดการเอาแต่ใจตัวเองลงบ้างก็จะดีนะคะชาวเมษเนี่ยยังเป็น อะไรที่ยังดูแลกันอยู่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้อง อดทนอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงนี้นะคะชาวเมษ ที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วอย่างไรก็ตามนะเราจะมีการทำนายแบบรายเดือนให้กับท่านอีกนะคะ สำหรับการดูดวงทั่วไปคาดการปีก็ทำให้กับ ท่านสมาชิกแล้วนะคะลืมบอก ดวงทั่วไปงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภการลงทุนผู้อุปถัมภ์ นะคะก็ไปดูได้ในลิงก์ข้างล่างมีให้แล้วแต่อันนี้เราจะมาดูลักษณะของ ความรักโดยตรงนะคะหรือวิธีการทำอย่างไรให้ความรักราบรื่นก็ถามมาได้ในลักษณะของการแก้กรรมในเรื่องของความรักแล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้ไม่ว่ากันนะคะแล้วแต่ความเชื่อแต่สิ่งที่สำคัญมีโอกาสก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในเรื่องของความรักก็ดีนะคะ ให้มันไปตั้งแต่ปีนี้ให้มันไปให้มันไป ปีหน้าก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้มีแต่ความสุขสมหวัง นะคะในเรื่องของความรักมีแต่ความแฮปปี้ความทุกข์อย่าได้มาใกล้ให้มันไปกับปีนี้ไปซะไปซะไล่มันไปให้บุญมันไปนะคะ ปีหน้าก็รับเอาแต่สิ่งดีๆรับเอาแต่สิ่งที่มีความสุขเพราะว่า ยังมีอะไรที่ดีต่อกันพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะคะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้หรือมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาเพราะคุณได้ทำสกัดมันไว้แล้วสกัดมันไว้สกัดมันไว้เรื่องราวที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจเรื่องราวที่ต้องมีปัญหาความเครียดเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะหมดไป นะคะอุทิศส่วนกุศลให้มันไปนะคะแล้วคุณก็จะ มีความสุขต่อไปนะคะ นะเพราะว่ายังประคับประคองกันอยู่ลดการเอาแต่ใจหนึ่งละลดการที่จะ เขาเรียกว่าระแวงคนรักจนเกินไปหนึ่งนะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย นะยังไงก็คอยติดตามรายเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะหนักหน่อยนะคะหมิ่นเหม่มากเลยบอกได้เลยนะคะเพราะนั้นเรารู้อยู่แล้วทำบุญไปตั้งแต่ปีนี้ นะคะอุทิศส่วนกุศลให้มันไป สิ่งที่มันเป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรักปีหน้าฉันขอความสุขความสมหวังเข้ามานะคะถึงจะพลาดกันไปถึงแม้จะมีอันต้องพลัดพรากจากกันไปต้องมีอันต้องเลิกลากันไปก็ขอให้ฉันพบแต่คนดีๆเข้ามาคนที่มีความจริงใจคนที่มีความรักให้กับเราหรือคนที่มีปัญหากัน ก็ขอให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีรู้สึกว่าจะเครียดอยู่ไม่น้อยนะคะ ชาวเมษที่คบกันเนี่ยเป็นกังวลใจ นะมีความเครียดนอนไม่หลับกังวลใจเรื่องคนรักแต่ในศักราชใหม่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปเฉลิมฉลองอยู่นะคะแต่หลังจากนั้นมาอาจจะระหองระแหงกันบ้าง นะคะในการที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าคนรักนี่เหินห่าง ในบางคู่นะอาจจะมีการเฉลิมฉลองบางคู่อาจจะมีความรู้สึกว่าคนรักเหินห่าง นะบางทีก็ ไม่คุยกันเอาดื้อๆก็มี นะคะ บางท่านอาจจะอยู่ไกลกันอย่างว่านั่นแหละนะ ยังสับสนวุ่นวายใจ นะคะความระแวง ซึ่งกันและกันมันเลยทำให้ชาวเมษในปีหน้าเนี่ย อาจจะเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บ่อยหรือมีการเดินทางบ่อยๆอาจจะทำให้คนรักไม่ชอบก็ตรงที่เดินทางบ่อยๆนี้ก็ได้ส่วนหนึ่ง มันเป็นภาระที่จะต้องเดินทางมันมีความจำเป็นต้องเดินทาง นะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย นะต้องอดทนเข้มแข็งหน่อยนะคะ ผ่านไอ้มารผจญให้ได้นะคนที่คบกันในปีหน้าเนี่ย ผ่านมันไปได้ ก็จะมีความสุขยังถนอมน้ำใจกันอยู่ยังแบบคือยังรักกันทนุถนอมกันอยู่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอยู่ก็ตาม นะแต่เรื่องราวในครึ่งปีแรกก็ทำให้คุณผิดหวังเสียใจอยู่บ้าง นะคะ ในเรื่องครึ่งปีหลังนี้ก็ต้องระมัดระวังพยายามนะพยายามเข้าอกเข้าใจคนรักหรืออาจจะมีปัญหาตัวคุณเอง อาจจะมีมือที่สามเข้ามารักสามเศร้าเข้ามานี่เข้ามาแทรกแซง มันเลยทำให้คุณต้องตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมานะกับคนรัก มันทำให้ต้องมาเจรจากันไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าจะเอายังไงกับคนรัก นะบางท่านมอง คุยกับคนอื่นอยู่ในขณะเดียวกันคุณก็มีเขาอยู่ เพราะว่ามีเขาอยู่แต่ว่ามันก็ทำให้คุณมีแต่ความทุกข์หรือเขาก็เหมือนกัน นะจะผ่านไม่ผ่านก็ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคอยติดตามรายเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีโอกาสเจรจากันมันเป็นช่วงวิบากกรรมนะปีหน้านี้ชาวเมษ นะ นะคะการเดินทางหรือการแบบสิ่งที่มันไม่คาดคิดสำหรับตัวคุณคุณอาจจะได้พบกับ เขาเรียกว่ามิตรภาพเข้ามานะมิตรภาพใหม่เข้ามาหรือคนรักก็เหมือนกัน นะอาจจะมีมิตรภาพใหม่เข้ามา ทำให้ขาดการติดต่อในบางท่านนะคะ บางท่านถ้าคุณมีโอกาสได้พูดจากันหรือมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันก็ชวนกันไปทำบุญนะคะจริงๆก็ยังรักกันอยู่จริงๆก็ยังถนอมน้ำใจกันอยู่นะคะมันเหน็ดเหนื่อยมากกับการที่จะตัดสินใจไปจากกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคนที่คบกันเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นมัน นะมีโอกาสมันอุทิศส่วนมันสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะทานศีลภาวนานะคะมีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญคุณก็ชอบไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะชอบเดินทางชอบไปนู่นไปนี่ที่เกี่ยวกับการทำบุญสุนทานเนี่ยเกี่ยวกับอะไรมีงานที่ไหนเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนี่คุณชอบในปีหน้าเนี่ยในบางท่านนะคะ เพราะฉะนั้นความลำบากใจมันเกิดขึ้นอยู่นะคะไม่น้อยนะคะสำหรับคนที่คบกันเนี่ยเป็นกังวลใจนอนไม่หลับคิดถึงคนรักเขาผันแปรไปเขาเปลี่ยนไปอ่ะ เปลี่ยนไปยังไงก็ตามอย่าเก็บไว้นะคะหันหน้าเข้ามาคุยกันมาตกลงให้มันถูกต้องจะเอายังไง นะคะโอกาสเปิดตัวก็มีนะคะในช่วง สำหรับบางท่านที่จะเปิดตัวก็มีโอกาสเปิดตัวในช่วงครึ่งปีแรกก็ต้องต้นปีแหละแล้วก็ช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะเป็นช่วง อาจจะเกือบปลายปี นะคะแต่ความเครียดก็มีนะคะ คนรักอาจจะไม่ทำอะไรตามใจคุณน่ะเพราะคุณก็เป็นคนที่เอาแต่ใจเขาก็เป็นคนที่เอาแต่ใจ นอกจากเขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวคุณก็เหมือนกันยังมีทิฐิอีกต่างหากเพราะนั้นลดซะถ้าเกิดยังรักกันอยู่นะคะแนวโน้มที่จะเจอมิตรภาพใหม่ก็มีได้สูงนะคะชาวเมษ นะในปีหน้าเนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆนะคะมีทั้งทุกข์ทั้งสุขอยู่ที่เราจะประคับประคองกันไปได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่วิบากกรรมแต่ละคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูๆแล้วในเมื่อมันไม่รักกันเนี่ย ก็อย่า ฝืนมาไม่รู้กี่รอบมันก็ยังเหมือนเดิม แต่ถ้าตัดสินใจว่าโอเคอยู่ได้ฉันยอมรับกับวิบากกรรมนี้ได้ ก็ตัดสินใจไปนะ ยอมที่จะรับ ตรงจุดนั้นมันก็จะลุ่มๆดอนๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นไปทำบุญซะสกัดมันไว้นะคะ อย่าให้มันมาใกล้ในปีหน้าขอให้มีแต่ความสุขสมหวังความสำเร็จในเรื่องของความรัก สิ่งต่างๆที่พูดมาขอให้มันเป็นด้านอีกด้านหนึ่ง จากที่ไม่ดีก็ขอให้มันดี นะคะไปพบกับสิ่งที่ดีสุขสมหวังในความรักนะคะ สิ่งที่ไม่เข้าใจกันก็ขอให้เข้าใจกันในปีหน้านะคะ ชอบขอพรชอบไหว้พระชอบไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ว่านะความสัมพันธ์ยังถนอมน้ำใจกันอยู่ไม่ต้องกังวลมากนักนั่นแหละมันก็หมิ่นเหม่อย่างที่ว่า มันก็มีโอกาสก็คือเหมือนกับว่ามันอะไรก็ตามที่มันตึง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 มากๆมันก็มีโอกาสจะขาดได้แต่มันก็ไม่ขาด นะคะเพราะนั้นพูดคุยกันซะนะคะตกลงกันนะคะอะไรไม่ชอบอะไรที่อยากให้เปลี่ยนก็เปลี่ยน อะไรที่เขาไม่ชอบเราก็เปลี่ยนอะไรที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับเขาเราก็คุยกันนะคะ แต่ที่แน่ๆมีมิตรภาพเข้ามานะคะอาจจะทำให้คุณมีทางเลือกก็ได้ นะคะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่มันก็จะไปปีหน้านี่แหละนะคะ คู่ครองน่ะที่คบกันเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ใช่มันก็จะไปปีหน้านี่แหละ นะถ้าเกิดมันใช่มันก็มีโอกาสได้แต่งงานหรือมีโอกาสได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา นะคะบางท่านอาจจะพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องนะในการคบกันเนี่ย มีโอกาสเริ่มต้นหรือบางท่านอาจจะนะ ออกบวชนะคะในการที่จะ ในการที่คบกันอยู่แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรักก็ตามอาจจะมีโอกาสที่จะได้ออกบวชนะคะหรือบางคนก็คบกันอยู่ในขณะที่คนรักอาจจะออกบวชอยู่ก็ได้ในบางคู่นะคะ มีโอกาสที่จะ ยังดีๆอยู่นะคะ ยังลุ่มพูดง่ายๆคือลุ่มๆดอนๆประคับประคองไปให้ดีนะคะหมั่นทำบุญ นะคะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ถ้ามันใช่ก็อย่าอยู่ต่อถ้ามันไม่ใช่มันจะไปปีหน้านี่นะคะ สำหรับชาวเมษ ทีนี้เรามาดูคนโสดบ้างคนโสดนะ คนโสดชาวเมษนี่บางท่านเนี่ยอาจจะมีการ ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่ นะคะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมและชาวเมษ มีฐานะดีมีความเพียบพร้อมหลายๆด้าน บางท่านก็มุ่งมองไปทางโน่น คนอยู่ไกลคนใกล้ๆมักจะมองไม่เห็น นะ คนอยู่ไกลเนี่ยชอบแต่คนอยู่ใกล้ๆมักจะมองไม่เห็นเป็นอย่างนั้นชาวเมษ นะแล้วเพราะว่าคุณเป็นคนที่มี เขาเรียกว่า มีเสน่ห์ในการที่คนมารักมาชอบเยอะชาวเมษที่โสด ต้องการที่จะให้คนเอาอกเอาใจคือต้องการเป็นลักษณะเด่นว่าเนี่ยฉันต้องเด่นฉันต้องดีคุณต้องมารักฉันเป็นฝ่ายรักฉัน นะคะชาวเมษที่โสดนะคะ คนที่คุณขอพรน่ะนะคะ ก็ดูกันไปก่อนขอพรน่ะมันก็มีเข้ามาบ้างแต่มันยังไม่ใช่อ่ะคนที่ขอพรยังไม่ใช่ นะคะสำหรับคนที่ขอพรน่ะ นะคนที่คุณขอพรไว้น่ะมันยังไม่ใช่อย่างไรก็ตามคอยติดตามการทำนายแบบ รายเดือนอีกนะคะเรื่องความรักนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้ว นะคะขอพรเนี่ยยังไม่ใช่แล้วก็คนที่เข้ามาตอนนี้ก็เถอะ นะคะเขายังไม่ ได้ชอบคุณหรอกแต่ถามว่าสามารถที่จะพัฒนาไหมคือพัฒนาคุยกันมากขึ้นน่ะ นะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่ดีไม่ดีบางท่านอาจจะคุยกับคนที่ออกปฏิบัติธรรมหรือออกบวชอยู่มันเลยทำให้คุยกันยังไม่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะพูดกันตรงๆบางท่านอาจจะออกปฏิบัติธรรมหรือออกบวชก็ยังไม่ได้พ้นยังต้องอยู่ในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมอยู่ก็มีนะในบางท่านเนี่ยชอบทำบุญมากเลยชาวเมษ นะแต่ว่ายังความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนา แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะคุยกันได้ไปก็ได้ไปเรื่อยๆนะอาจจะอยู่หรือจะไปมันก็ขึ้นอยู่กับชาวเมษเองจะเลือกที่จะคบต่อไหม นะคะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีมากนะมันความเจ้าชู้ของชาวเมษก็ไม่น้อยเลย นะคะแต่ว่าการคบกันเนี่ยระมัดระวังมาก นะคะชาวเมษเพราะว่าคุณยังไม่ลืมคนรักเก่านะคะ ยังไม่ลืมคนรักเก่ายังคิดถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆอยู่ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชาวเมษออกบวชหรือปฏิบัติธรรมก็ว่ายังไม่ลืมคนรักเก่าก็ได้สำหรับคนโสดนะคะ อันนี้ในบางท่านนะคะ อันนี้ใครไม่ใช่ก็ผ่านไปนะคะ หรือบางท่านในสิ่งที่คุณขอพรอยู่ชาวโสดเนี่ย ยังนะคะดูไปก่อน แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะพูดคุยกัน แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ดี นะไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังก็ตาม แต่ว่ามีโอกาสที่จะคุยกับคนที่อยู่ไกลไกลกันถึงต่างประเทศก็มีนะในช่วงครึ่งปีหลัง นะคะ มีโอกาสนะคะ นะ โอเค การทำนายดวงคาดการณ์ปีของชาวเมษในเรื่องของความรัก ขอให้ชาวเมษมีความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรัก สิ่งที่มันเป็นปัญหาสิ่งที่มันเป็นทุกข์ขอให้มันผ่านพ้นไปนะคะ แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปให้มันไปตั้งแต่ปีนี้นะคะให้มันไปให้มันไปอย่าให้มันมาปีหน้าขอให้มันเป็นสิ่งดีๆสุขสดชื่นสมหวังในปีหน้านะคะ ชาวเมษ นะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ